โอเค ก่อนอื่น ครูอยากบอกว่า ครูเข้าใจ
เข้าใจอะไรคะ
เด็กมัธยม
กำมะลอ
กำมะลา
เสื้อเวนเจอร์สอีกละ แบวอะ
นางมองฉันเป็นพวกแปลกคน
ก็แปลกจริง
หนุ่มๆ
โทษนะ
จ๋า
<laughs> เหมือนเธอใส่เสื้อฉัน
โทษที
แต่เธอชอบเหม่อนอกหน้าต่างอยู่ในโลกของความฝัน กำมะลาเฮ้เสร็จแล้วถามจริงนี่แบบ
ให้หนูวางแผนอนาคตทั้งชีวิตก่อนมื้อเที่ยงเหรอคะ มันแบบ ก็อาจจะจริง ฉันหมกมุ่นเกินไป กับโลกความฝัน
นั่นไม่ใช่ลูก
ไม่ใช่ยายเด็กแขกจากเมืองเจอร์ซีย์ซะหน่อย ที่ช่วยโลก นั่นก็เรื่องฝันเฟื่อง
นี่เธอเป็นอะไรไหม
เปล่า ทำไมได้ยินอะไรหรอ
กำมะลา
มันรู้สึกไง
พลังคอสมิก ฝันถึงชีวิตแบบนี้มาตลอด แต่ไม่นึกว่ามันจะเป็นแบบนี้
แล้วรู้ไหมตัวเองเป็นอะไร
ฉันเป็นซูเปอร์ฮีโร่